ตรึง ไพ่คนวันเสาร์ได้ไพ่เดท แปลว่าจะมีรายจ่ายหรือการใช้จ่ายที่เข้ามาแบบไม่ตั้งตัวไม่ตั้งหลัก บริวารเป็นพิษนะ แถมยังถูกหลอก โดยเฉพาะคนที่เป็นนักเทรดนะ ไปลงทุนหุ้นเฮิ่นอะไรก็ไม่รู้ได้ไม่คุ้มเสีย เนี่ยไพ่นี้คือการถูกหลอกลวงจากข้อมูลอันเท็จนะ จากความรู้เท่าไม่ถึงการของตัวเอง จากข้อมูลที่ตัวเองหลงเชื่อในอีโก้เนี่ยต้องโทษตัวเองล้วนๆเลยนะ จะมีเหตุเสียเงินจากความคาดการผิดพลาดของตัวเองนะ คนวันเสาร์ดูไว้ แล้วก็อันนี้ก็เช่นกัน เขาบอกว่าดันจัดสรรน่ะเงินที่พอมีจะอยู่เนี่ย เอาไปถลุงในความโลภอันนั้น เดี๋ยวจะมีเกณฑ์การเดือดร้อนใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวัง